Wolf in Sheep.
ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่ทำให้ Art มันป๊อปนะครับ เราอยู่ในรายการ Art History นั่นเอง <laughs> ช่วงนี้นะครับก็มาไปไปหายหายวูบวาบวูบวาบนิดนึง เพราะว่าสะดุดนะอุปกรณ์ก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อย กำลังย้ายสตูดิโอใหม่นะครับ ก็อาจจะแสงแหว่งแหว่งดำดำมืดมืดกันไปบ้างนะ ก็แต่ว่าเนื้อหายังคงหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะเซตนี้ที่เราตั้งใจมากๆเลย จริงๆทำไว้ตั้งแต่ช่วงที่ กำลังปรับปรุงสตูดิโอนู่นนั่นนี่แล้วล่ะ เป็นเซตที่เรียกได้ว่ามีคนถามถึงบ่อยนะครับ เพราะว่ามันหาอ่านหาศึกษาได้ยากมาก นั่นก็คือ ประวัติศาสตร์การถ่ายภาพในเมืองไทย เน้นย้ำไปตรงที่การถ่ายภาพร่วมสมัยด้วย ไม่ใช่เฉพาะการถ่ายภาพ strength photography นะครับ ก็คือหมายถึงว่าการถ่ายภาพเฉยๆไม่ได้ถูกคิด ไม่ได้ถูกประมวลผล ตั้งคำถามไม่ เราจะมาพูดถึง contemporary photography เลยนะ แต่ว่า anyway มันก็ต้องพูดถึง ภาพถ่ายเฉยๆบ้าง เพราะว่าในไทม์ไลน์ ของการถ่ายภาพเมืองไทยเนี่ยมันก็ย่อมต้องผ่านเรื่องพวกนี้ไปด้วยนะครับ ถ้าจะมาว่ากันถึงการถ่ายภาพในเมืองไทยเนี่ยมันเริ่มต้นย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ที่เด่นชัดก็คือในช่วงรัชกาลที่ 4 ซึ่งมีการติดต่อกับ ชาวต่างชาติเยอะมากมาย แล้วการถ่ายภาพเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เด่นมากในวันนั้นนะเรียกว่าเป็นของใหม่ ถ้าใครเคยเห็นงานนะครับ ภาพถ่ายของเจ้าขุนมูลนายในรัชกาลที่ 4 เนี่ยถูกถ่ายโดย ช่างภาพที่ชื่อว่าจอห์นทอมสันนะครับ จอห์นทอมสันเนี่ยเป็นช่างภาพชาวอังกฤษ เขาเนี่ยจริงๆแล้วบางสายเนี่ยถือได้ว่าเป็นช่างภาพ street คนแรกของโลก เพราะว่าเขาเก็บภาพถ่ายผู้คนชีวิตผู้คนในลอนดอนเอาไว้เยอะแยะ แต่เราไม่ได้นับเขาไม่ใช่เราอย่างเดียว <laughs> สายที่ hardcore จริงๆ สายที่เป็น mainstream จริงๆเนี่ยจะไม่ได้นับอย่างนั้น เพราะว่าเอาจริงๆแล้วจอห์นทอมสันเนี่ยถ่ายภาพค่อนข้างจะเป็นภาพถ่าย portrait ซะมากกว่า คือยืนเป็นภาพ portrait ไม่ได้ถูกตั้งคำถาม ประเด็นสำคัญของภาพถ่าย street เนี่ยมันคือการตั้งคำถาม contemporary photography เนี่ยมันเป็นการตั้งคำถาม เพราะฉะนั้นจอห์นทอมสันเนี่ยก็เลยไม่ได้อยู่ในสารบบนี้ แต่เขาเป็นช่างภาพ คนแรกๆของโลกเลย เรียกว่าทำเป็นเชิงธุรกิจครับ รัชกาลที่4เนี่ยก็ส่งว่าจ้างจอห์นทอมสันเนี่ยมาถ่ายภาพให้กับเจ้าขุนมูลนายในช่วงเวลานั้น ถ้าเกิดใครเคยดูงานเซตนี้นะ เป็นเซตที่ดีมากสวยมากเป็นฟิล์มกระจก เมื่อก่อนก็คือใช้ Large Format กล้อง Large Format แล้วก็เก็บบนฟิล์มกระจก เพราะฉะนั้นมันอยู่ได้ยาวนานแล้วภาพคมกริบมาก สมัยก่อนเนี่ยมันถ่ายภาพเนี่ยถ่ายได้ยาก เพราะว่าต้องอยู่นิ่งๆมากๆ อย่างเช่นเขาก็จะมีเครื่องมือช่วยนะ อย่างเช่นมีเครื่องดามคอนะ เพื่อให้นั่งนิ่งๆได้นานพอ เพราะกล้องมันจะใช้เวลาถ้าจำไม่ผิดน่าจะ8วินาที มันต้องไม่กระดิกเลยไม่งั้นมันจะมีความไหวใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นการ snap มันไม่เกิดขึ้นแน่ๆ จอห์นทอมสันเนี่ย มีชื่อมากๆเนี่ยหลังจากที่เขาถ่าย ให้กับราชวงศ์ในประเทศไทยเนี่ยแล้วเขาก็ไปถ่ายให้กับจีนในเวลานั้น ซึ่งภาพเซตนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น masterpiece ของจอห์นทอมสันเลย จากนั้นนะครับจอห์นทอมสันก็ย้ายมาสร้างสตูดิโอที่สิงคโปร์เป็นทำเป็นธุรกิจจริงจัง ในเวลานั้นเนี่ยต้องมองกลับกันว่า เราและประเทศเพื่อนบ้านรอบๆเนี่ยมีสถานะที่แตกต่างกัน ประเทศรอบๆเนี่ยกลายเป็นอาณานิคมของประเทศยุโรป ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ตกเป็นอาณานิคม แต่มีความที่ต้องการจะเป็นประเทศที่ศรีวิไลอย่างเช่นประเทศในยุโรป เพราะฉะนั้น viewing มันต่างกัน ยุโรปเนี่ยคือเข้าไปแล้วก็ถ่ายภาพชีวิตความเป็นอยู่ในประเทศอาณานิคม หรือถ่ายตัวเองในประเทศอาณานิคมอะไรว่าไป เพราะฉะนั้นใน Southeast Asia เนี่ยมีเฉพาะประเทศไทยที่เรามองอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นภาพถ่ายของเจ้าขุนมูลนายเรา อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเรามองเป็นเครื่องมือ มันเป็นเครื่องมือที่ชนชั้นบนใช้ควบคุมชนชั้นล่างได้ เราจะเห็นว่าภาพถ่ายของจอห์นทอมสันเนี่ยไม่ใช่แค่เจ้าขุนมูลนาย แต่ว่าเก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศ ชาวบ้าน หลังจากที่เราเกริ่นเปิดหัวมาในรัชกาลที่4เนี่ยเพื่อที่จะแบ่งช่วงเวลาไทม์ไลน์ ของการถ่ายภาพร่วมสมัยของไทยเนี่ยเป็น2ช่วงหลักๆนะครับช่วงแรกก็คือสมัยรัชกาลที่4ที่เปิดเล่ามาว่าจอห์นทอมสันเข้ามาถ่ายภาพเนี่ย ยาวไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองเป็นประชาธิปไตยในปี 2475 หรือคศ 1932 ถ้าเกิดเทียบกลับไปในยุคนั้นของฝรั่งก็ถือว่า Contemporary Art ในอเมริกาเพิ่งจะเริ่มต้นได้ไม่นาน แต่ในยุโรปเนี่ยเรียกว่ากำลังตื่นตัว เรียกว่ากำลังบูม ส่วน part ที่ 2 ก็คือหลังจากเปลี่ยนเป็นระบอบประชาธิปไตยแล้ว ยาวมาเรื่อยๆ จนถึงยุค 90 เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่ากันแบบหยาบๆก่อนนะครับ จุดเริ่มต้น ใน part ที่ 1 อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าการถ่ายภาพเนี่ยเป็นศิลปะสมัยใหม่ เป็นศิลปะร่วมสมัยนะเวลานั้นเป็นเครื่องมือที่ใหม่มาก เราจะพบว่าศิลปะเนี่ยเป็นเครื่องมือในการควบคุมผู้คน คือมันจะมีอิทธิพลมากต่อชนชั้นล่างและสังคมโดยทั่วไปโดยรวม สมัยก่อนเนี่ยการที่มองเห็นเจ้านายเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากก็คือเขาห้ามมองใช่ไหม แต่การถ่ายภาพเนี่ยทำให้ผู้คนได้เห็นได้บูชา นี่ก็เป็นเครื่องมือของศิลปะในการปกครองแบบหนึ่ง เมื่อกี้เนี้ยเราพูดถึงช่างภาพคนแรกที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นคนฝรั่ง แต่เรายังไม่ได้พูดถึงคนไทยเลย คนไทยคนแรกนะครับที่เป็นช่างภาพ เรียกว่าเอากล้องเข้ามาแล้วก็ถ่ายภาพเนี่ยชื่อโหมดอมาตยกุล หรือพญากษปนกิจโกศลนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยท่านมีความรู้ในเชิงการช่าง การซ่อมเครื่องมือกลไกต่างๆ สมัยยุคนั้นนะมันก็จะมีพวกเรื่องการพิมพ์งานพิมพ์ต่างๆ ก็จะเรียนรู้มาจากฝรั่ง เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นการถ่ายภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องความสนใจในเชิงกลไกมากกว่าศิลปะ เรียกได้ว่ากล้องถ่ายภาพเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมเชิงกลไก โหมดอมาตยกุลเนี่ยนะครับท่านก็ได้รับการสอนจากช่างภาพชาวฝรั่งเศสนะครับที่ชื่อว่าหลุยส์ลาไนดี ซึ่งเป็นบาทหลวงชาวฝรั่งเศส คือณเวลานั้นเนี่ย ทุกอย่างถูก import มาโดยบาทหลวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษางานพิมพ์งานทุกอย่าง เป็นองค์ความรู้ที่ผ่านมาทางบาทหลวง เพื่อที่จะเผยแผ่ศาสนาไปในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยโหมดอมตยกุลเนี่ยนะครับเขาก็เป็นช่างภาพที่ถ่ายภาพทั่วไปเหมือนเป็นการทดลองกลไกซะมากกว่า สิ่งที่ท่านถ่ายก็จะเป็นภาพถ่ายวิวไม่ได้เป็นภาพที่ถูกเน้นไอเดียต่างๆ จนกระทั่งจอห์นทอมสันเนี่ยเข้ามาถ่ายภาพในเมืองไทยในช่วงปี 1860 กว่าๆประมาณนี้ ช่างภาพอีกคนหนึ่งนะครับที่มีบทบาทมากๆในการถ่ายภาพในเมืองไทยนั่นก็คือจิตร จิรคณีหรือหลวงอัคนีนฤมิตรหรือฝรั่งเรียกว่าฟรานซิสชิตนะครับ ทำไมถึงสำคัญ สำคัญตรงที่คนนี้เนี่ย มาในเชิงพาณิชย์เรียกได้ว่าเป็นคนแรกของประเทศไทยเลยที่เปิดทำการถ่ายภาพในเชิงพาณิชย์ โดยร้านแรกเนี่ยเปิดที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสมัยก่อนเนี่ยผู้คนเนี่ยเดินทางด้วยแม่น้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบกับสมัยนี้ก็คือติดถนนใหญ่นะ <laughs> นี่คือการติดถนนใหญ่ของคนสมัยก่อนโดยจิตเนี่ยเขาก็เปิดร้านอยู่แถววัดซานตาครูสธนบุรีซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าลูกค้าก็คือเป็นเจ้าขุนมูลนายรัชกาลที่ 4 หรือรัชกาลที่ 5 สมัยยังทรงพระเยาว์นะครับ ถ้าเราไล่ตามไทม์ไลน์ที่เล่ากันเมื่อกี้นะครับก็สรุปง่ายๆก็คือโหมดอมตยกุลนะครับในช่วงปี 1850 กว่าๆปลายๆแล้วก็มาสู่จอห์นทอมสันในปี 1860 กว่าๆในขณะเดียวกันไทม์ไลน์นี้ก็เป็นไทม์ไลน์เดียวกันกับจิตร จิรคณีนะครับซึ่งเป็นช่างถ่ายภาพเชิงพาณิชย์คนแรกของประเทศไทยนี่ก็คือเป็นก้อนกลมๆก้อนแรกเราจะสังเกตได้ว่าเครื่องมือการถ่ายภาพเนี่ยมันเป็นของเจ้าขุนมูลนายและเป็นของผู้ชาย จนกระทั่งนะครับปลายศตวรรษที่ 19 หรือประมาณอีก 20-30 ปีต่อมาเนี่ยประมาณนี้ก็มีช่างภาพผู้หญิงนะครับคนแรกของประเทศไทย นั่นก็คือเอิบบุญนาคนะครับเอิบบุญนาคเนี่ยหรือเจ้าจอมเอิบเจ้าจอมเอิบเนี่ยถือได้ว่าเป็น ช่างภาพประจำพระราชสำนักสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ภาพถ่ายของเอิบบุญนาคเนี่ยน่าสนใจมากตรงที่ท่านชอบถ่าย portrait และที่โดดเด่นก็คืองาน self-portrait แบบวิเวียนไมเออร์เลย self-portrait ในรูปแบบต่างๆ self-portrait กับคนประชาชนอื่นๆทั่วๆไปคนทั่วๆไป หรืออะไรก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นภาพถ่ายของเอิบบุญนาคเนี่ยเรียกว่ามันเด่นมากๆในยุคนั้นกว่าที่กล้องถ่ายภาพและงานถ่ายภาพเนี่ยจะกระจายไปสู่พ่อค้าข้าราชการชั้นสูงชั้นผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยก็คือต้นศตวรรษที่ 20 ประมาณปี 1905 นะครับปี 1905 เนี่ยสำคัญยังไงทำไมถึงพูดถึงปี 1905 ปี 1905 สำคัญตรงที่มันเกิดการประกวดการถ่ายภาพขึ้นโดยที่รับรางวัลจากรัชกาลที่ 5 ไม่ใช่การประกวดเล่นๆนะครับเป็นประกวดอย่างจริงจัง เรียกว่าคนส่งเข้าประกวดเยอะมาก งานนี้เนี่ยถูกจัดขึ้นที่วัดเบญจมะ ซึ่งมีช่างภาพทั้งหมด 140 คนนะครับ เข้าประกวดมีทั้ง เจ้านาย เจ้าขุนมูลนาย พ่อค้า ข้าราชการ รวมไปถึงฝรั่งด้วยเนาะ รูปทั้งหมดนะครับที่ถูกส่งเข้ามา ประกวดเนี่ยมีทั้งหมดถึง 1,184 ภาพ โอ้โห เยอะมากนี่จะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่มันสู่วงกว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รางวัลเนี่ยก็จะเป็นเหรียญทอง 5 เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญเงินอีก 30 เหรียญอ่ะเรา mark จุดนี้ไว้ก่อนนะครับ จุดที่มีการประกวดการถ่ายภาพในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ เดี๋ยว part ต่อไปเราก็จะมาเล่าต่อว่าหลังจากจุดนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และ มันมีพลวัตยังไงในการถ่ายภาพในเมืองไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ แล้วก็เป็น membership ให้กับช่องเราด้วยนะครับ สนับสนุนกันเยอะๆนะครับ